ครับผม สวัสดีครับ ก็ตอนนี้เช้ามากนะครับ เมื่อวานนี้ดำที่อ่างเก็บน้ำห้วยส้ม ทั้งวัน ไม่ค่อยเจอตัวเลย วันนี้ตื่นแต่เช้า เมื่อคืนนี้นอนเร็วนะครับ เมื่อคืนนี้นอนเร็ว เพราะว่า เหนื่อย มาถึงกินข้าวอะไรเสร็จนอน กว่าจะนอนก็4 ทุ่มแล้วเหมือนกัน พอสะดุ้งตื่นมาตอนนี้ ตี 2กว่ากำลังจะตี 3 <laughs> คนวัยนี้ตื่นแล้วนอนต่อยาก ก็เลยมาเตรียมอุปกรณ์ เตรียมข้าวเตรียมของ วันนี้จะไปบึงถนนหักใหญ่ โคราชตอนบน อุปกรณ์ก็แพ็คอะไรเรียบร้อย เตรียมอะไรเรียบร้อย ก็เดี๋ยวต้มกาแฟ ดื่ม แก้ง่วงระหว่างทาง ครับผม วันนี้จะไปบึงถนนหักใหญ่ ครับผม รอติดตามนะครับว่าวันนี้เป็นไงบ้าง ก็ยังไม่รู้เลย แต่เพื่อนแนะนำบอกว่าบึงถนนหักใหญ่ก็ดี น้องเขาก็ได้ตัวกันเขาได้ทำไมผมไม่ค่อยได้เนี่ย งงตัวเอง <laughs> โอเคครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ
นี่ใกล้จะถึงแล้วนะครับ เมื่อกี้หลงทาง ไม่รู้ไปตาม GPS ไปไปมา GPS ให้กลับมา โอ้โหหลงทางเป็น10กิโลเลยเสียเวลามาก
ครับผมมาถึงแล้วนะครับ นี่ก็บึงถนนหักใหญ่นะครับผม ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อย ระยะทาง100 กว่าโล มาไกลจริงๆ ใจรักนะครับ ถึงมา วันนี้มาคนเดียวครับผม มาแต่เช้าเลย หลงทางนิดหน่อยนะ <laughs> หลงทาง ก็เลยทำให้มาสายจริงๆ น่าจะมาเช้ากว่านี้ละ มาถึงเช้ากว่านี้ละ ก็อากาศดีเลยนะครับผม น่าลุ้นมาก เดี๋ยวเราลุ้นตรงข้างหน้านี้ก่อนนะครับ ลุ้นข้างหน้านี้เสร็จ เรารู้สึกปลาสาหร่ายเต็มเลยนะครับนี่ สาหร่ายเต็มเลย น่าจะไปไม่ได้ไปยาก มีเวิร์กอยู่แถวๆนี้ น่าจะยิงได้ รอบๆนี้เสร็จแล้วก็ย้ายหมาย ก็ไปเรื่อยๆนะครับผม มาเช้าๆ กินข้าวเซเว่นครับ <laughs> ข้าวมันไก่ โอเคครับผม เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็เตรียมตัวลงเดี๋ยวเจอกันใต้น้ำเลยครับผม ถ้าจะหนาวนะนี่ มีพ่อพี่น้องเรามาก่อไฟแต่ตอนเช้านี้ก็หนาวๆนะ อยู่สระบุรีไม่หนาวเลยมาถึงครั้งนี้รู้สึกว่าเย็นๆนี่มีทางลงตรงนี้ จัดไปครับ มาแล้วขอให้วันนี้น้ำใส ตรงนี้น้ำขุ่นมาก เดี๋ยวเราย้ายที่ดู
น้ำขุ่นมาก ลองไปกลางๆดู ชโดบึงหักใจ กว่าจะเจอ กว่าจะเจอกว่าจะได้ อันนี้หมายที่สอง ไซส์ไม่ใหญ่นะประมาณ2 โล แต่ขอให้เจอ ยิงบอด หมายนี้ตอนแรกลงไปข้างล่าง ข้างล่างนี่ดำมืดเลย ลูกดอกไปชนพื้น ก็เลยลอยตัวขึ้นมา ลอยตัวขึ้นมาป๊อป โอ้โห ข้างบนวิวสวยมาก ก็เลยรอนิดนึงแล้วก็หัน ไปข้างหลัง เอ้าชโดเข้าข้างหลังนี่นะ ยิง โดนจุดครับ น่าจะโดนกระดูก ก็เลยอยู่เลย จุดที่2นี่ได้ชะโดมาตัวหนึ่ง <laughs> แล้วก็ไม่เจออีกเลย โอเค เปลี่ยนจุดใหม่ หมายเดิม วันนี้ไปให้รอบอ่างเลย โอเค ติดตามกันต่อไป น้ำตื้นแล้วก็ใสมาก อย่างวันนี้มันต้องบินแล้ว อยู่ไม่ได้แล้ว โอ้โห ปลามองเห็นเราแต่ไกลเลยมั้งถ้าปลาเข้าเนี่ย แต่ก็ยังไม่เจอตัว น้ำใสก็เป็นแบบนี้ครับ มีความหวังเลย เห็นคลิปลามีความหวังทันที ยังจับมาดูเล่นอยู่ ปลาก็เข้าละปลาตัวแม่ เข้าไกลมาก โอ้ ยิงไม่โดน เสียดาย เอาใหม่เอาใหม่มาถูกจุดละถูกจุดละ ปลาน่ารักน่ารัก เข้ามาเต็มท่อเลยจะเข้าไปในรูท่อได้ให้ได้
ไปเกิน ยิงไม่โดน ก็ย้ายหมายมาอีกหมายหนึ่งอีกจุดหนึ่งสิ <laughs> หมายเดิม อีกจุดหนึ่ง <sighs> หาตัวยากมาก ได้เพิ่มมาได้ปลานิลจากจุดเมื่อกี้มา2ตัวน้ำใส ใสยิงไป3ทีพลาดหมด2ทีที่ยิงโดนก็ <laughs> แบตหมดซะก่อนไม่ได้ช็อต ได้เลยช็อตที่ยิงพลาด <laughs> ช้ำ เดี๋ยวหมายสุดท้ายละ วุบเข้าไปตรงนี้ เห็นข้างหน้าเขา มันมีทางลงได้อยู่ เลยลงไปสำรวจสักตอนนี้บ่าย 2ละ ลงไปสักชั่วโมงกว่าๆก็ขึ้นละ โอเครอติดตามดู ว่าจะเป็นยังไง หมายสุดท้ายจุดสุดท้าย ของบึงหักใหญ่
ลืมกดตอนลง โอ้ยวันนี้เป็นไรไม่รู้ พลาดตลอดเลย ยิงได้2ตัว3ตัว มีแค่ตัวเดียวที่ได้ช็อต2ตัวไม่ได้ช็อต อันนี้เอาแบตลงมาเปลี่ยนแบตใหม่หมดละ ลงไปด้านลืมกดอีกโอ้ยช้ำเลยมาดิ <laughs> ไม่ได้ช็อตเลย ก็ตอนนี้กลับบ้านแล้วนะครับผม ขึ้นมาได้สักพักแล้วเมื่อกี้อยู่ที่ บึง ฝนตก กลัวเพราะว่าทางที่จอดรถเนี่ยเป็นทางลูกรังแล้วก็ ออกได้อีกทางนึงแต่เราไม่เคยมา ไม่มั่นใจ ว่าฝนตกแล้วจะออกได้หรือเปล่าก็เลยรีบออก โอ้โหรีบมากครั้งเนี้ยรีบ ไม่อะไรเลยว่ายน้ำก็ว่ายมาอย่างไว ปวดขาไปหมดเลย <laughs> ก็ ว่ายมาทันก็ขึ้น ออกมา ตอนนี้ฝนตกหนักเลย นี่ครับ วันนี้ เดินทางมาไกลแต่ว่า อุปสรรคที่เจอก็ มีแค่น้ำขุ่นนี่แหละครับ น้ำขุ่นแล้วก็ ที่สร้างความหงุดหงิดใจมากก็คือ กล้องเนี่ย <laughs> ไอ้แบตเนี่ยโอ้ย ถ่าย ช็อตที่ยิงได้มีแค่ตัวเดียว ที่เหลืออีก 5-6 ตัวก็ถ่ายไม่ได้ มีถ่ายได้ช็อตที่พลาด <laughs> ไอ้ช็อตที่พลาดนี่ได้แต่ไอ้ช็อตที่ไม่พลาดนี่ไม่มีแบตละแบตหมด เหลือกระสูบตัวหนึ่งปลานิลตัวหนึ่ง2 ตัวสุดท้าย ใส่แบตก้อนใหม่ไปอ้าวไปถึงข้างในน้ำ กดถ่ายไม่ได้ซะงั้น งงมากโอ้ยชีวิต ใช้ไม่ได้เลยเนี่ยโอ้โหเซ็งเซ็งเซ็งมาก แล้วก็ปลานิลที่บึงนี่ไม่ใช่ธรรมดานะ ไม่เหมือนปลานิลเนี่ย <laughs> ไม่เหมือนปลานิลเนี่ย ที่อื่นนะคือเห็นเราแล้วอ่ะเราต้องเป็นเสือปืนไวเห็นปั๊บยิงเลยบุบบุบ ใช้ความรู้สึกเอาตรงยิงเนี่ย <laughs> ถ้ามัวแต่เล็งเนี่ยเรียบร้อยไปเนี่ยมัวแต่เล็งอยู่ประมาณ3 ตัวบ้างเล็งอยู่นั่นแหละเล็งอะไรก็ไม่รู้ เล็งจนมันหลับไปแล้วอ่ะมันตื่นมามันก็ออกหนีไปเลย <laughs> น่าเสียดายมีแต่ตัวใหญ่ ก็เลยได้มาไม่กี่ตัวโอ้ ช้ำ รู้ละว่าครั้งต่อไป ควรจะยิงไง แต่น้ำใสมาก เพราะน้ำใสนี่แหละยิงพลาดไป2 ตัวมั้งมันมาไกลเกิน <laughs> เล็ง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 ยิงตั้มไม่โดน <laughs> โคตรฮาเลย <laughs> ตลกตัวเองแล้วก็โมโหอีก <laughs> โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็มาคนเดียว ก็ สนุกสนานอยู่คนเดียวเฮฮาปาร์ตี้คนเดียว <laughs> ก็ช่วงนี้เป็นช่วงพักร้อนนะครับ ก็เลยมาได้ แล้วก็วันนี้เป็นวันทำงานด้วยวันนี้เป็นวันอังคาร วันทำงานคนอื่นเพื่อนๆก็ทำงานกันหมด แต่เตรอยู่คนเดียว โอเคครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมขอบคุณมากๆครับแล้วเจอกันทริปหน้าเร็วๆนี้ สวัสดีครับ